ณแผนที่ลิวิกในตอนนี้ คุณจะพบกับเหล่าผู้เล่นโปรแกรม กระจายตัวอยู่ทั่วแผนที่ พวกมันเป็นโปรที่ถูกกฎหมาย เป็นผลงานชิ้นโบแดงของ จี เอ็ม โปรพวกนี้ค่อนข้างป่าเถื่อน ไร้ซึ่งความรู้สึกนึกคิด ไร้ซึ่งชีวิตและจิตวิญญาณของความเป็นคน หน้าที่หลักของพวกมันคือสังหารผู้เล่นที่เป็นคนจริงๆ โดยการยิง ยิง และก็ยิงเท่านั้น นอกจากจะปาระเบิดได้แล้ว ความสามารถพิเศษของมัน มันสามารถชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมให้กลับมาเล่นได้อีกครั้ง และนี่คือโหมดใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามา โหมดนี้มีชื่อว่า วี เอส เอ ไอ มีความยากสองระดับง่ายและทั่วไป และถ้าถามว่าระดับไหนมัน วี เอส เอ ไอ ทั่วไป คือคำตอบ บริเวณด้านหน้าของผมมีผู้เล่นโปรแกรมกระจายตัวอยู่ทั่วไปเลยครับ ผมจะขอตามผู้เล่นคนนี้ไป ผมไม่แน่ใจว่ามันจะพาผมไปโดดลงที่ไหน หรือมันจะพาผมไปที่ Power Gacha เพราะ ยู ซี ตอนนี้กำลังลดราคามากเลยครับ อย่างเช่นแพ็ค แปดพันสี่ร้อย ยู ซี ใช้เงินแค่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ประหยัดกว่าเติมในเกมแน่นอนครับ ว่าแต่ว่าเขาหายไปไหนแล้วครับ อ๋อ นี่นี่อยู่ตรงนี้ มันพาผมมาโดดลงตรงเสาอากาศตรงนี้ ใกล้ๆหมู่บ้านริมน้ำ
I need a mag.
ไม่นะครับ ผมน่าจะงานเข้าแล้วล่ะครับ โอ้ มันเคลี้ยงแฟลชได้ด้วยครับ พวกมันมีความเฉลียวฉลาดมากกว่าเดิมเยอะเลยครับ นี่ถือว่าเป็นโปรแกรม Smart เอ ไอ เลยก็ว่าได้นะครับ แบบนี้นี่ประมาทไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปสำรวจที่อื่นกันต่อดีกว่าครับ เราอยู่ไกลเพื่อนแบบนี้ไม่ดีแน่ครับ ด้านหน้ามีเสียงประทะ เพื่อนเบอร์สี่ของเราน่าจะตกที่นั่งลำบาก ผมขอแวะไปช่วยเขาหน่อย ดูเลือดเพื่อนเบอร์สี่ของเราสิครับ โอ้
Watch out!
เล่นเอาแดงเถือกเลยครับ ความสนุกและความท้าทายในโหมดนี้คงจะเป็นการที่ผู้เล่นทั้งสี่คนเอาตัวรอดจากพวก Smart เอ ไอ และเกิดการแข่งขันว่าใครจะ kill bot ได้เยอะที่สุด เกมนี้ผมจะขับรถไล่ล่าพวกมัน ผมคิดว่าพวกมันน่าจะกระจายตัวอยู่ทั่วไปในแผนที่
Marked a location.
โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นพื้นที่โล่งกว้าง พวกมันน่าจะเกิดที่นั่นครับ แต่ตรงที่เพื่อนเราอยู่เสียงปืนดังสนั่นต่อเนื่องเลย บางทีสิ่งที่ผมคิดไว้อาจจะไม่จริงเสมอไปครับ
Watch out!
นั่นไงครับมันอยู่ข้างหน้า โอ้ เกือบเหมือนกันนะครับ ถ้าลั่นปืนช้ากว่านี้เสร็จมันแน่ๆครับ ระยะนี้ฝึกคุมปืนได้ดีมากครับ
Marked a location.
ดูเหมือนพวกมันจะชอบมากันเป็นฝูงนะครับ ดูสิครับ พวกมันมาได้เรื่อยๆเลย โอ้ ดูเหมือนเพื่อนเราจะพลาดท่าให้กับมันซะแล้วครับ เบอร์สี่อย่าเพิ่งตายผมกำลังจะไปช่วยครับ หวังว่าตรงเพื่อนจะมีที่กำบัง โอ้ เขามีก้อนหินบังให้อยู่โอเคครับ เสียงปืนและการประทะจะเกิดขึ้นตลอดทั้งเกม ผู้เล่นที่หิวกระหายในบอทจะใช้โอกาสนี้ออกตามล่าพวกมัน ผมได้ยินเสียงอยู่ข้างหน้านะครับ โอ้ เยอะแยะไปหมดเลยครับตอนนี้พยายามหาที่กำบัง ไม่ควรที่จะยืนอยู่พื้นที่โล่งกว้างนะครับ ตรงนี้เคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อ
Watch out! Watch out!
พวกเหล่าโปรแกรม Smart เอ ไอ พวกมันมีความแม่นยำในการยิงสูงมาก ผู้เล่นจำเป็นจะต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะการแยกเล่นคนเดียว โดยที่ไม่มีผู้เล่นคนอื่นในทีมอยู่ด้วย ความตายอาจจะเกิดขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัว เออโอ้โห ผมพลาดท่าแล้วครับ เห็นใช่ไหมครับว่ามันป่าเถื่อนแค่ไหน โอ้ Help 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 และเพื่อนเราเหลือคนเดียวด้วย เราจะรอดกันไหมครับเนี่ย เออ โอ้ รอบตัวเลยครับ ผมไม่รอดแน่ๆ เพื่อนน่าจะชุบไม่ทันครับ มันอยู่ตรงนี้เพื่อน อยู่ตรงนี้ ดีมาก มาชุบผมก่อนมาชุบผมมาชุบ สุดท้ายนี้ถ้าถามว่าได้อะไรบ้างจากการเล่นโหมดนี้ผมขอแยกเป็นสองกรณี กรณีแรกสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นคุณจะได้ใช้ทักษะการเอาตัวรอดเบื้องต้น เช่นการยิงปืนการคุมปืนมันเหมาะมากเลยสำหรับใครที่กำลังหัดเล่นเกมแนว Battle Royale นะครับ อีกกรณีหนึ่งผู้เล่นที่มีความชำนาญแล้วโหมดนี้เป็นที่ระบายความเครียดได้ดีมากคุณสามารถที่จะ challenge กับเพื่อนในตี้เพื่อสร้างการเล่นในโหมดนี้ให้สนุกมากยิ่งขึ้นได้รวมถึงคุณจะได้เห็นถึงความสามารถของบอทที่มีมากขึ้นเช่นกันหวังว่าทุกคนคงชอบคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ enjoyplay กันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ